I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Ton Bakery นะครับ ซึ่งวันนี้เรามารีวิวสเก็ตบอร์ดจากร้าน pskate นะครับ ที่เพิ่งวางขายไปหมาดๆเลยนะครับ ชื่อรุ่นมันชื่อว่า meepo mini dual ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นการ unbox นะครับ แกะกล่องมาดูว่าใน meepo ตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการเปิดกล่องนะครับ เราจะเปิดฟึบ ชึบเอ้ยจึ๊ดจึ๊ดอ่าเปิดมาเปิดมานะครับ นี่นี่ยังเจอผ้านี้อยู่นะครับ เราก็ฟึบว่านี่ เป็นยังไงครับ สติกเกอร์ที่สวยมาก <laughs> เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ นี่ไม่สำคัญนี่บอร์ดของเขานะครับ คือนี่เจ้าตัวนี้นะครับ meepo mini dual เราก็ยกบอร์ดขึ้นมานะครับ เราอย่าเพิ่งไปสนใจสเก็ตบอร์ดนะครับ ครับต่อไปเราจะมาดูในกล่องนะครับ นี่อย่างแรกนะครับจะเป็นรีโมทนะครับ เป็นรีโมทของเจ้า meepo เลยนะครับ ของเจ้า meepo โฟกัสยังอ่าโฟกัสแล้วนะครับนี่ถึงมันจะไม่มีหน้าจอนะครับ สเปคของเขานะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกุญแจนะครับ เป็นกุญแจของทาง meepo เลยนะครับนี่กุญแจ เอาไว้ไขสเก็ตบอร์ดนะครับผม ต่อไปก็เป็นสายชาร์จ Type C นะครับผม เป็นสายชาร์จ Type C ต่อไปก็นี่เป็นตัวชาร์จของรีโมท เอ้ยไม่ใช่ เป็นตัวชาร์จของสเก็ตบอร์ดนะครับ ซึ่งทำไมมันเล็กอย่างนี้ ก็คือมันเอาไว้สำหรับพกพาสะดวกนะครับ เพราะบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดที่คล้ายเซิร์ฟสเก็ตมากเลยนะครับ แบบเอาไปหลอกในสนามเซิร์ฟสเก็ตได้เลย เล่นแบบมั่วๆได้เลยนะครับผม
Okay.
และสุดท้ายนะครับใบคู่มือ และส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสเปคนะครับ ว่าสเปคของเจ้า meepo ตัวนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับผม ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางในการวิ่ง สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตร น้ำหนักของบอร์ด ห้าจุดสี่ กิโลกรัม บอร์ดทำจากไม้เมเปิลแคนาดา แปด ชั้น ขนาดของบอร์ดกว้าง เจ็ดร้อยมิลลิเมตร ยาว สองร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร สูง หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตร ขึ้นทางชันได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเท่ากับ สิบห้า องศา แบตเตอรี่ สิบ เอส หนึ่ง พี เจ็ดสิบสอง วัตต์ต่อชั่วโมง กำลังมอเตอร์ สองร้อย วัตต์คูณ สอง เวลาในการชาร์จเต็ม ห้า ชั่วโมง รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ล้อ พี ยู เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร รีโมท เอ็ม ห้า เอส ปรับระดับได้ สี่ ระดับ ด้วยกล่อง อี เอส ซี ที่มีการพัฒนานะครับ ทำให้เดินหน้าถอยหลังนะครับ และเบรกนะครับ สามารถเบรกได้อย่าง smooth มากขึ้นนะครับ และเนี่ยเป็นไง เห็นผมถือไหม มันเบามากนะครับ เหมาะสำหรับสายเริ่มต้นที่เพิ่งเริ่มเล่นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะครับ และสามารถเอามาเล่นเป็นเซิร์ฟสเก็ตได้นะครับ เพราะว่ากระดานมันเหมือนมากนะครับ เป็นกระดานก้างปลานะครับ ที่เหมือนเซิร์ฟสเก็ตมากนะครับ แต่ที่ไหนได้เป็นไฟฟ้านะครับ นี่นะครับผมอยากให้ดูมากเลยนี่นี่มันเหมือนทำไมมันถึงเหมือนเซิร์ฟสเก็ตดูการเลี้ยวของมัน เหมือนไหมครับนี่ดู นุ่มนิ่มมากนะครับดู โยกเยกโยกเยกเลยครับก็ถอยไปเรื่อยๆนะครับผม ดูในส่วนของรีโมทนะครับนี่รีโมทนะครับจะมีปุ่มปรับ ปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับและปุ่มเดินหน้าถอยหลังจะอยู่ในตัวนี้นะครับแค่กดสองทีนะครับจะถอยหลังกดอีกสองทีจะเป็นเดินหน้าแล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นตัวปรับโหมดนะครับผมกดไปมันก็จะขึ้นโหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสามโหมดสี่อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่าพอเปิดตัวนี้แล้วเราต้องมาเปิดที่ใต้บอร์ดตัวนี้ด้วยนี่ มันจะมีปุ่มอยู่นะครับนี่ปุ่มตัวนี้กดไปติดๆนี่ ตัวรีโมทก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่ อ่าอย่างโหมดนะครับนี่ตอนนี้เราอยู่โหมดสี่นะครับเราโหมดหนึ่ง กดอีกทีโหมดสองโหมดสามโหมดสี่นะครับผมนี่ หลังจากนั้นนะครับเขาจะขึ้นปริมาณแบตของสเก็ตบอร์ดนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ชาร์จมานะครับนี่มันจะขึ้นอยู่แค่สองขีดแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าแบตมันใกล้หมดนะครับมันจะโชว์ขึ้นมานะครับว่าให้เราชาร์จได้แล้วนะครับผมตอนนี้มันเป็นโหมดเดินหน้านะครับบอร์ดมันก็จะเดินหน้าอ่ะปรับถอยหลังกดสองทีปึ๊บปึ๊บ อ่ามันก็จะถอยหลังนะครับผมนี่นะครับ นี่แล้วเรามาดูใต้บอร์ดนะครับนี่ซึ่งตัวนี้นะครับ จึ๊บ ต้องค่อยๆนะครับเดี๋ยวเป็นรอย <laughs> นี่นะครับมันจะเป็นมอเตอร์คู่นะครับเนี่ย มอเตอร์คู่ อันนี้เราอยู่กันที่โหมดหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูโหมดหนึ่งจะหมุนประมาณนี้ นี่โหมดสอง จะหมุนอย่างนี้นี่เป็นไงเริ่มแรงขึ้นมาแล้ว โหมดสาม นี่ นี่แค่โหมดสามนะครับโหมดสี่ วีดเลยอ่ะวีดเลย มันมันนะครับมันมันมากอันเนี้ย
Okay.
ผมชอบเลยเนี่ยแล้วดูลายสิครับลายเขาสวยมาก การออกแบบดีไซน์นะครับที่เข้ากับยุคใหม่เลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ย ในการเล่นของเจ้าบอร์ดของ meepo นี้นะครับเนี่ยถ้าเราอยากเล่นท่าใช่ไหมครับ พวกสายเล่นท่าเขาจะรู้ดีอยู่แล้วเนี่ยเราเหยียบโซนนี้นะครับแล้วเรายกล้อค้างไว้ได้เลยนะครับแต่ผมกำลังหัดทำอยู่ซึ่งทำยากมากนะครับ แต่ถ้าคนที่เล่นแบบซื้อมาเล่นชิวๆอ่ะให้เหยียบหลังล้อประมาณนี้นะครับให้เข้าเข้ามาในบอร์ดนะครับเพราะ บอร์ดตัวเนี้ยมันมันมันตามมือจริงๆนะครับมันแรงมันแรงนะครับเอาง่ายๆคือมันแรงนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าแบบสายยกล้ออะไรเงี้ยก็อยู่ประมาณนี้เลย มันก็จะยกได้นะครับเนี่ยยกล้อหน้าอย่างเงี้ย คือมันตามมือเลยนะครับเนี่ยบอร์ดตัวเนี้ย แล้วมันเร่งดีด้วย เนี่ยนั่นนะ ข้อแนะนำนะครับเนี่ยตรงนี้ หาอะไรมาแปะไว้มันจะได้ไม่เป็นรอยนะครับเนี่ยตัวเนี้ย จะได้ไม่เป็นรอยครับ เพื่อบอร์ดที่สวยงามนะครับผม เดี๋ยวเราไปนะครับ เราจะมาเล่นเจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับ เราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง และนี่นะครับจะเป็นการเล่นของเจ้าบอร์ด meepo mini dual จะเห็นได้ว่าผมกำลังหัดยกล้ออยู่นะครับเพื่อนๆ บอกเลยนะครับว่าท่านี้ยากมากนะครับในการยกล้อนะครับ บางทีก็หงายบ้าง บอร์ดตัวนี้นะครับสามารถเล่นได้คล่องตัวมากนะครับ ไม่ว่าจะไปทางซ้ายทางขวาหน้าหลังนะครับ เพราะบอร์ดมีน้ำหนักเบานะครับทำให้เล่นได้คล่องตัวนะครับ และบอร์ดตัวนี้นะครับพกพาได้สะดวกมากนะครับ ทั้งบอร์ดทั้งที่ชาร์จ ทั้งสายชาร์จอะไรนะครับ คือเปิดท้ายรถแล้วโยนเข้าเลย จบเลยนะครับเพื่อนๆ บอร์ดตัวนี้นะครับถือว่าคุมง่ายนะครับ feeling ในการเล่นนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆนะครับ ให้ feeling ที่ เหมือนเซิร์ฟสเก็ตและสามารถไปเล่นในสนามเซิร์ฟสเก็ตแบบหลอกๆเนียนๆได้เลยนะครับ เพราะว่า บอร์ดเขาทำมาเหมือนมากนะครับ เป็นบอร์ดไฟฟ้าตัวแรกเลยนะครับ ที่ผมเคยเห็นนะครับ แล้วเหมือนเซิร์ฟสเก็ตมากนะครับ ดูกระดานเขานะครับ จะให้ความเหมือนกระดานก้างปลานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับ เหมือนเซิร์ฟสเก็ตมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆแค่ไปหาทัชของเซิร์ฟสเก็ตนะครับ สามารถมาใส่กับบอร์ดตัวนี้ได้เลยนะครับ และโยกได้เหมือนมากนะครับ แต่ข้อเสียนะครับ เวลาไปเร็วๆนะครับ อาจจะมีส่ายบ้างนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นบอร์ดไฟฟ้านะครับ ไม่ไม่ใช่บอร์ดที่เอาไว้เล่นแบบโยกแรงๆอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ไปช้าๆไปได้นะครับผม ราคาย่อมเยานะครับ สามารถจับต้องได้นะครับ ใครที่อยากรู้ราคานะครับ สามารถทักไปสอบถามที่ pskate ได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆอยากลองสามารถติดต่อมาที่ผมได้นะครับ ว่าจะไปลองกันที่ไหนนะครับผม และเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะครับ meepo นะครับ แล้วก็ meepo Hurricane นะครับ สามารถไปติดต่อที่ pskate ได้เลยนะครับ เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะครับ ทุกรุ่นนะครับ warranty เขาดีนะครับ บริการก็เยี่ยมนะครับ การรับประกันก็ดีนะครับผม ทักเฟซส่วนตัวพี่ภูผาได้นะครับ ชื่อเฟซเขาชื่อภูผาเลยนะครับ และติดตามผมได้ที่เฟซส่วนตัว สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปรีวิวสเก็ตบอร์ดต่อนะครับ ขอบคุณครับ
Fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real.